ม่วงกวนมั้ย ย่าครับย่าครับมะม่วงเต็มสวนเลย ผมกินไม่หมดแน่ๆเลย โอ้งั้นเหรอลูก งั้นเรามาทำมะม่วงกวนกันไหม มะม่วงกวนทำง่ายๆพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมไม่รู้จักเลยครับ ไม่เคยชิมมาก่อน ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง และยังไม่รู้เลยว่าต้องเก็บรักษายังไง สุดแสนจะง่ายเลยลูกเอ้ย เตรียมมะม่วงที่เราจะทำ และก็เตรียมน้ำตาลเพื่อให้ชูรส เตรียมแบะแซเพื่อให้อาหารของเราอร่อยยิ่งขึ้น และเราลืมไม่ได้เลยคือหม้อที่จะคนให้เรา มะม่วงของเรายังเก็บไว้รับประทานได้นานต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้ดี มีรสชาติอร่อยและแปลกใหม่ เสริมสร้างอาหารในรูปแบบการแปรรูปในการผลิตและกวนตาก
อืมอร่อย
อร่อย